อาจารย์แล้วน้องสอบแบบนี้เขาเขาจะไม่เครียดเหรอครับที่แบบว่าเฮ้ยสอบโดยไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากเข้าคณะอะไรสอบไป เรื่อยๆทั่ว
คงอาจจะแบบว่าอาจจะไปไปไปเครียดตอนหลังไงแล้วคือแบบคือมันแล้วแต่คนไงแต่บางคนเขาก็มันก็มีประเภทรับได้ทุกรูปแบบอ่ะ
ๆอืม
ฉันเรียนอะไรก็ได้แล้วมันอยู่ที่ตัวเขาว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าอยู่ที่ตัวน้องอะค่ะแต่ก็อยากจะบอกน้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแสดงน้ำใจกับเพื่อนอย่างอื่นได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนมันก็พูดไปแค่ในเวลาเนี้ยเดี๋ยวต่อไปมันก็ลืมแล้วคนไทยลืมง่ายจะตายใช่
อืม <laughs> อย่างนั้นเลยนะฮะเอาละครับอาจารย์สุดท้ายให้อาจารย์ฝากหน่อยตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบวันก็จะลงสนามสอบ
ค่ะ
GAT PAT กันแล้วตอนนี้หลายคนก็เริ่มคือรับตรงก็เริ่มมาแล้วสอบกลางภาคก็เพิ่งสดๆผ่านไปร้อนๆเอาไงดีให้กำลังใจน้องๆที่จะสอบ
ให้กำลังใจน้องคือทำให้ดีที่สุดเราทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็ผลทุกอย่างมันก็จะออกมาดีถ้าเราทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ให้ประเมินตัวเองว่าอะไรคือ คือบางคนมันก็ไม่ใช่ไงเช่นสมมติว่าเลขนะปกตินะเราอยู่ที่เนี่ยเราได้ศูนย์ทุกเทอมเลยนะแล้วมาคราวนี้เราสอบเนี่ยเราเราแบบเราตั้งใจมากเลยอะครั้งที่เราได้เจ็ดสิบครั้งนี้เราได้ประมาณร้อยสมมติร้อยได้สักร้อยร้อยสิบห้าเราก็ร้องไห้ ฉันเสียใจอันนี้ดราม่าแล้วนะทำไมฉันไม่ได้สามร้อยคือคือช่วยดูตัวเองนิดนึงนะคะน้องก่อนจะร้องไห้อะไรเนี่ยสิ่งที่ครูคิดว่าสำคัญที่สุดคือหันมามองตัวเองพวกนี้มีกระจกสักบานหนึ่งอะมองดูเหมือนกับเป็นคืออันนี้มันอาจจะพูดแรงนะแต่
อืม
คือมองดูก่อนว่าสภาพเราเป็นยังไงคะแนนเราอัพขนาดเนี้ยเจ็ดสิบขึ้นมาสามสิบห้าไม่ใช่น้อยแล้วนะ
อืม อืม
และจะบอกให้ฟังว่าอย่างเลขนี่นะ PAT หนึ่งเนี่ยใครได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่เก่งมากเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูคือเราอย่าไปมองว่าสามร้อยเป็นหลักตัวให้เราดูที่ว่าส่วนมากคนเขาอยู่ตรงประมาณไหนอยู่ตรงเปอร์เซ็นต์ที่ไหนของประเทศเปอร์เซ็นต์ไทยที่เท่าไหร่ของประเทศเนี่ยค่ะฉะนั้นก็อยากให้เป็นแบบนี้แล้วก็เอ่อเอ่อทำให้ดีที่สุดแล้วกันเพราะว่าบางบางบางอันเนี่ยมันมันมันยังไงเดียจะบอกว่ามันมันแบบมันเราทำได้เต็มที่เท่านี้แล้วอ่ะมันก็เท่านี้ค่ะ แล้วอย่าไปคิดเวอร์ว่าเช่นแบบว่าคราวนี้เดี๋ยวคะแนนต้องขึ้นนะอย่างบัญชีธรรมศาสตร์ตอนนี้เมลมาถามเยอะนะ
สมาร์ทวันยื่นไปเลย
โอ้ Smart One คะแนนเนี้ยโอ้เรามากกว่าเขาสองโอ้โหมากกว่าต่ำสุด สองเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะแต่น้องก็กังวลแต่ว่าแบบว่าพี่ใช่ไหมเต้ก็เคยดูดูอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วอะเคยดูให้เด็กเด็กมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีอะเด็กก็จะกังวลเพราะคือบางคนเธอจะกังวลทำไมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปว่าเด็กนะเธอเอาก็เราไม่ใช่เขาเราก็ไม่กังวลถูกป่ะเขาก็ต้องกังวลอยู่แล้วแต่เดี๋ยวก็ติด มันติดอยู่แล้วแหละมันไม่ใช่แบบตายแล้วหนูต้องทำให้ได้แบบเออเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือต้องได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะติดมันไม่ใช่เดี๋ยวจะมหัศจรรย์มากนะติดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะหัวเราะใหญ่เลย <laughs> ตอนเปิดซองอาจารย์ปิงพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยอันนี้เพิ่งรู้เลยมาในฐานะศิษย์พี่เลยตอนนี้กำลังเลือก Smart One กันอยู่เลยครับอาจารย์
ใช่
อาจารย์ว่าแนวโน้มปีนี้เป็นไงเพราะว่าเห็นน้องๆหลายคนก็ได้แค่เจ็ดสิบกว่าจะเอาดีไหมอะไรอย่างนี้จากที่หวังธรรมศาสตร์ห้าปีก็เริ่มลดลงมาเหลือสี่ปีแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ก็ก็ตอนยังไม่รู้คะแนนภาพรวมไงก็เลยยังยังยังไม่แน่ใจก็แต่คิดว่าเออเต้ไม่รู้นะเขาให้เลือกกี่อันดับไม่รู้อะแต่แต่ถ้าเป็นพี่นะ
ครับ
ถ้าเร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 าชอบอะไรเนี่ยควรจะเลือกไว้อันดับหนึ่ง
อืม
และอันดับสุดท้ายค่อยว่ากันนะเพราะว่าถ้าเราไม่เลือกอะวันนึงเราจะเสียใจนะ
อืม อืม
เสียใจกับสิ่งที่เราไม่ทำรู้ป่ะแล้วเราก็มานั่งคิดว่าทำไมนั้นเราไม่ทำแล้วจะพูดทำไมประโยคนี้ทำไมไม่ทำตั้งแต่ตรงนี้เลยอะทำเลย
อืม
อันดับหนึ่งเลือกไปถ้าเราคิดว่าพอสู้ได้ก็เลือกไปเถอะค่ะครูว่าโอเคเลย
เลือกไปเถอะเนาะถ้าบัญชีไม่ติดก็รอแอดกลางธรรมศาสตร์ก็ยังมี
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ายังไงก็ลองเลือกไปแล้วกันเขาให้เลือกอันดับเดียวหรอปีนี้
ของสมาร์ทวันใช่ไหมฮะ
อันดับเดียวเลยใช่ไหม
สมาร์ทสมาร์ทวันของธรรมศาสตร์ครับ
ใช่ ก็ก็ต้องก็ลองเสี่ยงดูอะค่ะแต่ว่าแต่แต่เป็นคือแบบเราก็อยากจะบอกว่าคนที่เสี่ยงกว่าก็ย่อมได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าถูกไหม
อืมถูกต้องเลยครับ
ถูกไหม ถ้าเราถ้าเราฝากแบงก์เราก็กินดอกเขาเนี่ยแต่ถ้าเราไปเล่นหุ้นมันก็รวยก็รวยเลยนะเออแต่ถ้าถ้าเจ๊งหนูก็เจ๊งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดิอย่างนิติจุฬาเต้เห็นมาปีแล้วคะแนนโอ้
เมื่อปีที่แล้ว
มันสูงจนคนไม่กล้าเลือกสรุปแล้วมันต่ำลงไปลงเหวเลย
เป็นคณะเดียวที่คะแนนสูงสุดกับต่ำสุดอยู่เดียวอยู่ที่เดียวกัน
ถูกถูกเพราะคนมันไม่กล้าเลือกฉะนั้นต้องอย่างนี้ เสีย
เสียนะครับ
คำเดียว
เอาละ
สวัสดีค่ะ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุข